สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด เพื่อไทยจัดยุทธการ 3 จ.เจาะ จับ เจอ ซักฟอกงบประมาณปี 66 เมื่อวันที่ 19 พฤษภาคม นายแพทย์ชลน่าน ศรีแก้ว สส.น่าน และหัวหน้าพรรคเพื่อไทย ให้สัมภาษณ์ถึงการเตรียมการของพรรคเพื่อไทยในการเตรียมการอภิปรายร่างพรบงบประมาณปี 66 ว่า การดำเนินการช่วงที่ผ่านมาเราได้นำกรอบและแนวทางการอภิปรายไปชี้แจงต่อที่ประชุมสส.เมื่อวันที่ 17 พฤษภาคมที่ผ่านมา และให้สส.ที่มีความประสงค์จะอภิปรายได้แสดงความจำนงแจ้งชื่อมาพร้อมระบุว่าจะไปอยู่ในกรอบไหนอย่างไร เมื่อถามว่าวางเป้าที่จะชำแหละประเด็นใดบ้างนายแพทย์ชลน่านกล่าวว่ากรรมการเตรียมการอภิปรายพรบงบประมาณศึกษาและกำหนดกรอบออกมา 5 กรอบ คือ 1. ฝีมือและผลงานของรัฐบาล ความผิดพลาดบกพร่องทั้งหลาย เราใช้ธีมว่ารัฐบาลหมดสภาพ โดยจะพูดถึงสถานการณ์ด้านเศรษฐกิจที่ผิดพลาดเป็นภาพรวม 2. ทางตันงบประมาณปี 66 เช่น การจัดงบขาดดุล การจัดงบชนเพดานรายได้ และการจัดเก็บ และอื่นๆ 3. เจาะงบสิ้นหวัง เช่น การจัดสรรงบประมาณที่ไม่ตรงไปตามเป้าหมาย ไม่ตอบโจทย์ต่างๆ 4. จับงบทุจริต และ 5. เจองบประมาณฉบับเพื่อไทย ซึ่งเราจะใช้ธีม เจาะ จับ เจอ เมื่อถามย้ำว่ามีงบประมาณกระทรวงไหนที่จับตาเป็นพิเศษหรือไม่ นายแพทย์ชลน่านกล่าวว่าอยู่ในกลุ่มเจาะจับ เพราะเมื่อเจาะลงไปแล้วจะพบว่างบแต่ละกระทรวงเป็นอย่างไร จัดงบเหมาะสมหรือไม่ มีการทุจริตหรือไม่อย่างไร ก็จะเป็นการเจาะรายกระทรวงลงไป ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากมติชน อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งคอมเมนต์แสดงความคิดเห็น ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ